บักม่วงจ้ามาเมืองบักม่วงรอบไปแม่เป็นฮอแล้วก็เลยตัดออกมา อันนี้ เอาไปขาย
ไปบักม่วงเด้อพี่น้องสวัสดีค่ะพี่น้องมาสอยบักม่วง
นี่จ้าที่เพิ่นปิดลงมาขายแบบนี้
ซอยเม็ดเป็นปุ่ม
หมักเข่งหมักอัน
หมักซอยเขาเอิ่นหมักซอย
หมักซอยสิ
มันได้หลายซอยออก คือมันมีหลายๆหน่วยสินะแบ่งออก แบ่งออกไปขายไข่เมาออกมันก็ ไข่เมาออกมันก็บ่ใหญ่นี่หน่วยในนี่ หน่วยในนี่สิบ่ใหญ่ สิห้องห่อไว้ อื่นบักม่วงซอย อันน้อยๆเขาเอิ้นบักเข่ง บักเข่งก็ได้ขายกันน้อย
นี่เด้
ๆเขาตา
นี่จ้ะ ปิดเลย นี่ละบักเข่ง
เป็นบักม่วงด้วยสิ
บ่แม่นบักม่วงได้นี่ติบักเข่ง
อันนี้บ่แม่นบักม่วงเขาเอิ้นบักเข่ง อีแมวกับมาติแมว แมวมาขึ้นบักม่วงนะแม่ ขึ้นบักม่วงซอย โดดดองโดดได้แมวก็ได้ มักขี่ซอยม่วง โดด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  แมว ทำกับแมวบาดไม่ใช่จัน เห็นตาแล้ว นี่มันได้ซอยมันใหญ่ยังน้อยกันค่อยสิซอย คือว่าคือปากแดงมา
สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อนไดเนียลครับ เร็วๆหันหน้ามาก่อน ไดเนียลสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
แม่บ่ได้เลี้ยงบักแข้งออกที่แรกวานสิบ่มี บ่ได้เลี้ยงบักแข้งออกวานสิบ่มี เรียกร่วมกันเลย มาขึ้นรถมาที่นี่
มาเด้อจ้าพี่น้อง เลยอยากบักม่วงมาเด้อ มาเที่ยวบ้าน
สวย
กุดหมากไฟเด้อจ้าตำบลกุดหมากไฟ บ้านพ่อทูลแม่ทรงเด้อ พ่อทูล Family Farm จ้า นี่แหละจ้า farm มีไก่ มีแมวสองตัวอยู่นะอยู่สวน เอ๊ะ <laughs> เอาบักม่วงไปส่งข้าเจ้ากันเด้อจ้า
มาเด้อค่ะมา